สวัสดีครับนักเรียนสำหรับคลิปนี้ครูก็จะมาสาธิตวิธีการส่งงานใน Google Classroom เพื่อนักเรียนจะได้เข้าใจวิธีการส่งงานและก็จะได้ไม่ผิดพลาดในการส่งงานนะครับวิธีการก็คือให้นักเรียนเข้ามาที่ Google Classroom ของตัวเองนักเรียนก็จะเจอกลุ่มของรายวิชาที่นักเรียนเป็นสมาชิกเต็มไปหมดเลยเนอะสมมุติว่าตอนนี้ครูมีแค่วิชาเดียวนะครูก็จะคลิกเข้าไปที่วิชานี้ซึ่งเป็นวิชาที่ครูมอบหมายงานไว้แล้วนะตอนนี้ครูเข้ามาในบทบาทของนักเรียนนะครับนะจะสังเกตได้ว่าตอนนี้ ครูใช้อีเมลที่ชื่อว่า 99999@skr นะครับใช้อันนี้เนอะ เป็นบทบาทของนักเรียนนะ วิธีการดูว่าตอนที่คุณครูสั่งงานอะไรมาแล้วบ้างเราอาจจะมาตรวจสอบที่อีเมลเราก็ได้นะครับเมลที่เราใช้ในการสมัครเรียนอันนี้หรือจะมาดูที่งานของชั้นเรียนก็ได้ซึ่งตอนนี้ครูได้ทดลองใส่งานไว้1ชิ้น นะครับแล้วก็ตั้งกำหนดเวลาไว้ว่าครบกำหนดวันที่14เวลา 5:59 น.นะเราคลิกเข้าไปดูเลยแสดงว่าอันนี้ครูมอบหมายงานแล้วเห็นไหมครับ นะขึ้นคำว่ามอบหมายแล้วนะและครูก็บอกว่าให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดตามไฟล์ที่แนบไว้แล้วส่งคำตอบหรือถ่ายรูปเนี่ยเข้ามาในระบบ นักเรียนก็เปิดโจทย์ดูนะครับเปิดโจทย์ดูหลังจากทำงานเสร็จอาจจะพิมพ์ในคอมพิวเตอร์หรืออาจจะเขียนนะครับ ลงในกระดาษ แล้วนักเรียนพร้อมที่จะส่งงานและนักเรียนก็คลิกเข้าไปที่ดูงานได้เลยครับ นะหน้าต่างนี้คือหน้าต่างสำหรับส่งงาน นะส่งงานเนะระบบก็จะแนะนำการใช้งานเบื้องต้น หลังจากที่นักเรียนพร้อมที่จะส่งงาน ถ่ายรูปหรือมีไฟล์ก็ตามให้นักเรียนมากดที่เพิ่มหรือสร้างตรงนี้นะครับ นะเพิ่มหรือสร้างตรงนี้ ถ้ามีรูปก็แนบไฟล์เข้ามานะจะกี่รูปก็ได้นะครับ ถ้า มีเป็นไฟล์นะก็เช่นเดียวกันนะครับส่งมาในนี้หรือถ้าไฟล์อยู่ใน Google Drive ก็สามารถสร้าง แนบไฟล์จากใน Drive ก็ได้หรือถ้าอยู่ใน Google Doc นะอยู่ใน Google Sheet อยู่เป็นสไลด์นะครับสไลด์ของ Google Slide ก็ส่งได้เช่นเดียวกันนะสมมุติว่าครูจะส่งเป็นไฟล์นะครับยกตัวอย่าง นะก็จะไปอัปโหลด ไฟล์สักไฟล์หนึ่งขึ้นมาที่มีอยู่ในเครื่องนะครับ สมมุติว่าเป็นไฟล์อันนี้แล้วกันนะ Open นะครับสมมุติว่านี่คือไฟล์ที่เราต้องการส่งงานคุณครู จะมีกี่ไฟล์ก็ได้นะครับอัปโหลดเข้ามาให้ครบเนอะนะพอถึงตรงนี้เสร็จ อย่าลืมกดส่งนะครับ นะไม่ใช่ว่าอัปโหลดแล้วก็จะปิดเครื่องได้เลยนะต้องกดส่งให้เรียบร้อยนะครับงานนี้ถึงจะ ถูกส่งไปที่ Account ของครูผู้สอนนะครับโอเคตอนนี้ครูกดส่งแล้วเนอะนะกดส่งปุ๊บระบบก็จะถามว่าส่งงานไหมนะครับก็กดส่งได้เลยครับ นะถ้าเป็นภาษาอังกฤษมันก็จะขึ้นว่า turn in เนอะ turn in อะไรประมาณนั้นนะครับ โอเค ตอนนี้เราได้ส่งงานแล้วเรียบร้อย และในหน้าต่างของครูผู้สอน ก็จะปรากฏว่าเนี่ยส่งงานแล้ว 1 คนเห็นไหมครับ นะครู ผู้สอนก็จะได้รับงานของเราแล้วเรียบร้อย ดังนั้นนี่คือวิธีการส่งงานที่ถูกต้องเนอะไม่ว่าจะถ่ายรูปหรือไม่ว่าจะส่งไฟล์อะไรก็ตามนะครับ อย่าลืมกดปุ่มส่งงานด้วย นะครับ หวังว่านักเรียนคงจะส่งงานได้แล้วก็ไม่ผิดพลาดนะครับ สวัสดีครับ